ผลตรวจสุขภาพไตรกลีเซอไรด์300ค่ะอาจารย์ อันตรายไหมคะ แล้วจะทานโปรตีนได้ไหมคะ
ไขมันไตรกลีเซอไรด์300
300ค่ะอาจารย์
อยากให้เข้าใจก่อนว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ย เป็นไขมันที่ถูกเปลี่ยนมาจากคาร์โบไฮเดรตหรือความหวานที่เรากินนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำให้ไตรกลีเซอไรด์ลดลง เราก็ไปลดพวก น้ำตาล ผลไม้หวาน น้ำหวาน แอลกอฮอล์ นะครับ ตัวหลักเลยนะครับ 4 อย่างนี้ พอเราลดลง เดือนหนึ่งไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดต้องลดลงตามแน่นอน
อืม
การทานโปรตีนก็ จะไม่ได้เป็นข้อห้ามในเรื่องนี้ แล้วโปรตีนก็จะช่วยได้ในเรื่องทำให้ความอยากกินจุกจิกของเราลดลงนะครับ
อืมค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์มาจากน้ำตาล ความหวานนี่แหละครับ เป็นตัวหลักกับแอลกอฮอล์เราต้องไปลดตรงนั้นด้วยครับผม
ค่ะ